ถึงเวลาแล้วที่เส้นทางสู่การเป็นนักกีฬาอีสปอร์ต จะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป
ทำลายขีดจำกัดของตัวเอง และมาโชว์ฝีมือให้พวกเราได้เห็น
กับการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่ ที่จะเปิดเส้นทางสู่นักกีฬาอีสปอร์ตระดับอาชีพ
True ห้า จี Thailand Master การแข่งขันอีสปอร์ตชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนก็สมัครได้
เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปสมัครกันได้ที่ ห้า จี ดอท ทรูมูฟ เอช ดอท คอม สแลช ทรู ห้า จี อีสปอร์ต และ True Shop ทุกสาขา
ถ้าคิดว่าแน่ก็สมัครมาเลย อยากเจอ